สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับช่องอาหรั่งครับผม ต่อไปนี้คงสิเว้าอีสานเนาะ เว้าไทยมันบ่คล่องครับ คือคลิปนี้ก็ พาคู่ใจมา เข้าศูนย์ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ศูนย์อีซูซุอยู่นวนครครับผม กะ เขาบ่ให้เข้าไป ตรงที่จุดซ่อมครับ เขาเขียนป้ายไว้ครับผม ก็เลยจำเป็นต้องถ่ายอยู่หม่องนี้ครับ กะ รถบ่หลายครับ ดีที่ว่า ได้คิวไวครับผม ตรงนี้ที่เป็นตรงนอนเล่นครับ ที่พักลูกค้า ข้างในออฟฟิศก็มีครับผม ชั้นสองก็มีครับ ก็อยากเข้าไปถ่ายอยู่ใกล้ๆอยู่ครับผม แต่เขาบ่ให้เข้าครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ในออฟฟิศนะครับ เข้ามาได้แล้วครับ พอดีเขาอนุญาตอยู่ครับผม ดูช่วงล่างครับ เขาทำแหนบมาโก่งมากเลยครับผม ถึงว่าแหละแม่งคือเต้นแท้ เป็นน้ำโชคก็เป็นน้ำแหนบ มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ โบลูกใหญ่อยู่ครับผม เป็นเบรกแข็งนะครับผม ก็บ่มีหยังมากครับ นี่ถ่ายน้ำมันเครื่อง ชุดใหญ่ครับผม อันนี้รถโรงเรียนครับผม ก็สิ ถ่ายได้ส่ำนี้แหล้วครับผมเพราะว่าถ่ายโดนบ่ได้เดี๋ยวเจ้าสิว่าเอาครับ เดี๋ยวไปนั่งแอบถ่ายอยู่ข้างในครับผม เข้ามาอยู่ในออฟฟิศแล้วครับ จุดนี้ก็คือจุดถ่ายน้ำมันเครื่องรถ เหล็กครับผม นี่กองบริการครับผม ฟรีบ่น้อนี่ น่าจะฟรีครับผม มีกาแฟครับ น้ำร้อน ได้แล้วรองท้องแล้วครับผม บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ โอเคครับผมก็ผมขอจบคลิป ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ